ประชาธิปไตยจริงๆนะครับ มันจะไม่คุกคามคนอื่นมันจะไม่เอาครีมไปตี แผงที่ตำรวจ มาเป็นกำบังนะครับ ผมก็ต้องใช้อย่างเด็ดขาด ถ้า ม็อบยังไม่มีความรุนแรง แต่ตอนนี้มีความรุนแรง ผมจะเปรียบเทียบว่า ฝั่งไหนรุนแรงกว่าแล้วผมจะ ยุบสภาทันทีและประกาศกฎอัยการศึกขึ้นมาทันทีครับ ทำไมผมต้องยุบสภาไหมครับ ยุบสภาปุ๊บม็อบมีความรุนแรงเรามีเหตุผลในการเจรจาของเขาว่า มีเหตุผลแล้วใช่ไหมใช้ความรุนแรงใช่ไหม สรุปประกาศอัยการศึกจบเลยครับ ยุบสภาแล้วประกาศอัยการศึก
ยุบสภาและประกาศกฎอัยการศึกเพื่อ อะไรคะ
มีความรุนแรงครับ ใช้ความรุนแรงไม่สมเหตุผล มีการใช้ความรุนแรง แบบ ประชาชนบางคนรับไม่ได้มีการก้าวล่วงสถาบัน ที่ประชาชน รับไม่ได้ถ้าเขากล้าล้มสถาบัน ถ้าเขาบอกว่าป่าบอกว่าปฏิรูปสถาบัน ผมก็พรุ่งนี้สถานทูตญี่ปุ่นครับ จะไปทวงถามไม่แน่เลยเมื่อไหร่จะส่งมันกลับมา ปฏิรูปให้ดีขึ้นแก้ไขรัฐธรรมนูญแก้ทำไมแก้เพื่ออะไรเพราะปฏิรูปมันก็ดีนะ มันก็ดีตรงไหน ผมบอกว่าดีมันดีตรงไหน ไม่ดีเลย แก้ไขรัฐธรรมนูญอยากได้แบบประชาธิปไตยนายกที่เข้ามาไม่ใช่ประชาธิปไตยรัฐธรรมนูญที่เข้ามา16 ล้านคน เป็นคนเลือกตั้งถูกไหม16 ล้านคน16 ล้านจุด8เสียงไม่ใช่ประชาธิปไตยเหรอครับ
ประเด็นปฏิรูป ไม่เคลียร์คือ ทำไมเราถึงมองว่าเขาก็พยายามอธิบายใหญ่เลยปฏิรูปแปลว่าอะไรปฏิรูปเป็นคำ นามแปลว่าทำให้ดีขึ้นเป็นกริยาทำให้
เอาอย่างนี้ ให้จบๆไปนะครับ และรอบนี้รอบสุดท้ายนะครับ ปฏิรูป บอกว่าทำให้ดีขึ้นใช่ ล้มล้างหรือปฏิวัติ บอกว่าคือการล้มล้างโค่นอะไรมันก็ถูกแหละ แต่การกระทำของพวกคุณเนี่ย มันเหมาะสมหรือเปล่า เอาแค่นี้นะครับ
โอเค
ครับ
เนี่ยพี่ก็เลยถามไงว่าสมมุติว่าถ้าเขาบอกว่าโอเคปฏิรูปทำให้ดีขึ้นตามความหมายที่เกมเข้าใจเลยแต่ว่าเขาต้องไม่ใช้ถ้อยคำรุนแรงใช่ไหมเกมถึงจะรับได้ว่าให้มีการปฏิรูปได้
มันไม่เกี่ยวครับ มันอยู่ที่การกระทำ
แล้วการกระทำของเขาคืออะไร
การถวายเนี่ยการถวายหนังสือการถวายเอกสารบางอย่างเนี่ย เราต้องดูตรงนี้มากกว่าครับ
แปลว่าเกมอ่ะอยากให้คงพระราชอำนาจเอาไว้เลยใช่ไหมคะแบบว่าไม่ให้ประชาชนเข้าไปแตะต้องถูกไหมนั่นคือสิ่งที่เกมต้องการใช่ไหมคะ
ครับ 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 ขึ้นผมอยากให้ประเทศมันสงบ ไม่ต้องออกมาชุมนุม มีอะไรเราก็ยื่นไปที่รัฐบาลเอาให้รัฐบาลจัดการส่วนเรื่องชุมนุมต้องมีการชุมนุมที่มีเหตุผลพอ ไม่ใช่ไม่มีเหตุผลเลย ทำไมต้องไล่เขาล่ะ เขาไล่แล้วมีเหตุผลไหมครับ ประชาธิปไตยบอกว่าเป็นประชาธิปไตยครับแต่นิสัยก็ยังเหมือนเดิมคุกคามคนอื่นถ้ารัฐบาลนี้ทำอะไรผิด มันจะเป็นข้อเสียตรงไหน ถ้าทำอะไรผิดจริงๆโกงข้าวโกงจำนำข้าวจริงๆนะ พวกผมมาออกมาเป็นล้านกว่านี้ เราต้องประชุม หาครม.รู้จักทักษะ ที่เราจะปรับปรุงแก้ปัญหาและนโยบาย ไม่ใช่เราจะใช้อารมณ์อย่างเดียวในการจัดการไม่ใช่ เราต้องจัดหาจัด ส่ง เพื่อว่า ประสานงานข้างนอกข้างใน
The Balance Broadcast Present by.